ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกทีในช่องสายบุญพาเที่ยวอ่า วันนี้เราก็อยู่หน้าบริษัทนี่เลยห้างหุ้นส่วนจำกัด พี เอ็น เอ Lion เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอาง ยี่ห้อแบรนด์รีแฮร์ นี่ เป็นผู้สนับสนุนในครั้งนี้ในการออกแคมป์ด้วย Suzuki Celerio วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง วันนี้เราจะไปสวนผึ้งกัน นี่ ผลิตภัณฑ์รีแฮร์ มีทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  อ่าสี่ตัว เป็นแชมพูแชมพูสมุนไพรต้มสุกครีมนวดสมุนไพรต้มสุกแล้วก็ ครีมอาบน้ำ นี่ครีมอาบน้ำ ลดสิวฝ้าจุดด่างดำ มีส่วนผสมของขมิ้น นี่อันนี้ก็คือ ลดผมงอกผมร่วง อันนี้เลยน้องใหม่ โลชั่นบำรุงผิวหน้าและผิวกาย ใช้ได้ทั้งสองส่วน อันไหนที่ใช้ผิวหน้าได้ผิวกายไม่เหลือ ผิวกายก็ใช้ได้เช่นกันกลิ่นหอมมากเดี๋ยววันนี้ เรา จะไปตั้งแคมป์กัน โดย ในทริปนี้เราจะใช้ ผลิตภัณฑ์ของรีแฮร์ ในการ ใช้อาบน้ำสระผมและก็โลชั่นที่ต้องใช้ ตลอดทั้งวันโอเคไปเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันตอนถึงหน้าแคมป์ ครับกับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงแล้ว The Bee นี่เลยป้ายด้านหลังอลังการมหัน เอ่ออลังการงานสร้าง อาดูรอบๆนี่ภูเขาวิวสุดยอดเริ่มนี้เลย ไล่ไปนี่แพนไป แพนไปฝั่งนี้เลยนู่นภูเขา งาน วันนี้เราก็ก็ ออกนอกสถานที่ทำคลิปหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาช่วงโควิด นับได้ว่าเป็นปีอะที่เราไม่ได้ออกนะเดี๋ยวเราจะพาเดิน สถานที่รอบๆกันว่าสถานที่เป็นยังไงเนาะไป ว่าเดี๋ยวลืมบอกว่ามีลำธารด้วยเดี๋ยวผมพาไป เป็นจุดกางเต็นท์จุดโฮมสเตย์ ฝากผลิตภัณฑ์รีแฮร์ไว้อ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ อ๋อ อยู่ท่ามกลางขุนเขา และเขาเทียวทิวไม้ อ่ะไปเดิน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 ครับ เดินครับ วันนี้เรามากับแก๊งซูซูกิเซเรริโอทริปนี้ชื่อทริปตามลุงสอง เดี๋ยวเราจะไปหาประธานก่อน ประธาน
ลาออกแล้ว
เอ้า ช่องเสลอกางเต็นท์นี่นี่นี่เสลอกางเต็นท์ของแท้ ของแท้
สวัสดีสวัสดี
ตัวจริงเลยนี่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
กำลังจะทำอะไร
เนื้อตุ้เข้เป็นบ้องลุงวิทย์ให้เอามาทำ ย่างอย่างเดียวเลยกินกับชาบูใครกินไอ้เข้บ้างกินไหม
ไอ้เคไอ้เคไอ้เคจริงๆนะ
เข้ เนี่ยเข้เข้
เออข่าวจั๊ว
ขาวจั๊วเลยเหมือนเนื้อไก่นะใครไม่เคยทานมันก็เป็นไง
นะ แล้ววันนี้ วันนี้วันนี้ไม่ได้ ถ่ายคลิป
วันนี้ก็มาช่วยเพื่อนๆก่อนงานผมนู่นเดี๋ยวเอาโดรนบิน โดรนบินมีโดรนบินจากหลังเขาแล้วขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ว่ะ
มีโดรน
โอเคเดี๋ยวดูโดน ใครโดนอ่ะ
<laughs> คุณ หยอกหยอกหยอก
<laughs> โอเคไปไปดูรอบๆไปอีกที มาดูมาดูงานตามลุงเราต้องตามลุงจริงเรามาดูลุงก่อน มามามาจ้ะมาดูตามลุงจ้ะ
สวัสดีครับผม
เอาตามลุงนู่นเลย
ครับ
ประธานกลุ่มเราคนรักเมีย
ครับผมผมเองครับ
มีเมียเดียว
สวัสดีครับ
เมียสองยังไม่มา
เมียหลองลูกสี่ครับ
นี่นี่มาทางนี้มานี่โล่งๆ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับช่องไหนครับ
สายบุญพาเที่ยวนี่
สายบุญพาเที่ยวครับ
อืม ก็ วันนี้เราจะมีนำเสนอยาสระผมด้วยนะ
อ่าได้ได้ครับ
นั่นนะ
ครับ
นี่ดูของโอ้โหของใช้ ครบครันครับ สองเค ล้วนๆ
ดูครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วงานเนี้ย
ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ สองเค ต้องเข้าแล้วนะครับ
ต้องบอกบอสแล้ว
ต้องบอกบอสสอง สองเค แล้ว มาดูริมน้ำดูริมน้ำ อ่า เดี๋ยวดึกเย็นๆดึกๆเดี๋ยวเอาโดรนขึ้น ดูลำน้ำดูลำน้ำ ลำน้ำลำน้ำ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ลำน้ำที่มาจากเทือกเขาลำเนาสีถ้าไม่ผิดนะเส้นเนี้ย ลำพาชี มีชิงช้าแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงชิงช้าหาย ก็น้ำจะออกแดงๆหน่อยเพราะเพิ่งจะผ่านฝนไป คืนนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีฝนไหม วันนี้คนเยอะนะ เป็นสมาชิกครับ โซนนี้จะเป็นโซนสมาชิก งานตามลุงทั้งหมด อืม นี่นี่นี่มาดูมาดูเต็นท์ เต็นท์ของ ของของผมเองสุดยอด โคตรแสบตา เห็นเห็นเงินเงินไหม เห็นสีเงินไหมเฮ้ยมีร่มชายหาด อันนี้คือโซนกลางที่กินกันคืนนี้ อ่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราโดดไปตอนงานมื้อค่ำกันเลยดีกว่าแล้วเรามาดูอีกที
เนื้อแค่เนื้อแค่ยังไม่จบยังไม่จบ test สอง test สองเนื้อแค่เนื้อแค่
เงยเค
เนื้อเนื้อแค่กินย่าง กินกับชาบู
อืม
ย่างนะปิ้งย่างกับชาบูใครเคยทานบ้างเหมือนเหมือนเนื้อไก่มากเลยอะแต่ผมก็ไม่เคยทานนะเห็นเพื่อนเขาบอกอยากลองไงก็เลย
อร่อยอร่อยอร่อยเพราะที่บ้านก็เป็นสาวกไอเคอยู่
ฮะ
เป็นสาวกไอเคอยู่
โอ้โหชิบหายแล้วไม่ไหวบ้างไง <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สุดยอดอ่ะ อ่า
แนะนำเมนูก็คือทำอะไรได้บ้าง
หมักย่างใช่ไหม
อ่าหมักย่าง
หมักย่างผม มีซอสสมุนไพรอยู่
เอาเอามาใส่ได้
โอ้โหเป๊ะ
อะไรอะไรอีกอะไรอีก
เป๊ะ
อะไรอีก
เจาะจงไม่ได้สมุนไพร เดี๋ยวช่องติดเหลือง เดี๋ยวมาดูสมุนไพร โอเคเดี๋ยวเราหมักแล้วดูกันเลย
คัดคัดทำน้ำยำก่อน
มาพบกันยามเย็นนะจ๊ะ ยามเย็นยามเย็นหลังที่การกางเต็นท์เล่นน้ำกันเรียบร้อย แต่เอาโทรศัพท์ลงน้ำไม่ได้จ้ะมันจะเปียกนะจ๊ะ
สนิมแดก ไม่เค็มได้ถามคุณกิติเอ้นี่ถามหุ้นส่วนก่อนหุ้นส่วน
มอกมอก
สนิมแดก
เมื่อก่อนเคยเป็นหมาเมืองแต่ตอนนี้เป็นหมาป่า
ว่าตาวิท
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆ
มากตัวอยู่
พระอาทิตย์กำลังตกจ้าวันนี้วันอาทิตย์ก็เอ้ยวันนี้วันเสาร์ ไปซะแล้ว ก็จะเยอะๆหน่อย แดดร่มลมตกนะจ๊ะ ก็เริ่ม งาน meeting ก็จะเริ่มแล้ว
มันรับประกันมันรับประกัน พวกผ้าไม่รับประกัน
วันนี้มากันสิบเต็นท์ สิบครอบครัว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีครอบครัวค่ะ
อ้อมีอีกหนึ่งยังไม่มี
พูดใหม่
โอเควันนี้ไม่มี
แปดครอบครัวกับอีกสองเต็นท์
แปดครอบครัวอีกสองเต็นท์
เก้าเก้าเก้าเซน
สามเต็นท์
เก้าเซน
อ่า
คนนี้คนนี้ชื่อชื่อลุงวิทย์ฝากไว้ด้วยช่อง
นี่นี่ประธานนะประธานกลุ่ม
ช่องไม่เมียไม่กลัวกลัวไม่ด่า
อ๋อ
กลัวครับ
อ๋อสถาบันสถาบันครอบครัวอยู่ตรงนี้
เมีย ทำอะไรครอบครัวรักเมียแทบกัดตีนทุกวัน
อืม ไม่น่า เขาชอบหนีไปละหมาดก่อน
อ๋อ
นี่น้องแบงค์มาจาก
แบงค์วงแคสโอ้โหสวัสดีครับแบงค์วงแคส
นี่นะครับ แบงค์แบงค์ส่งแก๊ส
อะไรเฮียกูบอกแบงค์สระบุรีมึงแบงค์บงแคท
อ๋อ
นี่นารานารา เฮียกล้องยังดำเลย
รัตนา
กระติกใหญ่ๆแต่ว่าในกระติกมันไม่มีอะไรเลย
นี่นี่นี่ เราไปดูคนวางเพลิง
โอเคแล้ว
อันนี้คือแม่ครัว
จำเป็น สวัสดีค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ถ้าไม่อร่อยคงไม่ได้กิน <laughs> แต่อร่อยไว้ก่อน
ไม่มาเป็น
นี่นี่ คนก่อไฟ เมื่อกี้ใครก่อไฟ
ผมครับผม
เอาติดแล้วใช่ไหม
ส่วนครับช่องเสลยช่องเสลยกลางเต็นท์
อ๋อ อ๋อเสลอเสลอเป็นคนติดนะไฟ
จะรู้ว่าติดหรือไม่ติดเอามือทิ่มไปสิ
นี่เขาบอกอยู่เลยแล้วเลยไปแล้ว
สาม
เล่นละเล่นละ
เผาสามรอบเหรอ
ก็เผาสามไม่เอ่อเคยเคยทำได้สองตัวเหมือนกันแต่ปลา
พูดไม่เพราะ เขาเรียกชาวนากิจป่า
ได้ครั้งละตัว ได้อยู่
กี่กี่ทุ่มถึงจะได้กินครบสามตัว
ลิ้นได้ลิ้นได้
บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้
สามตัวเลยนะ
นี่ตรงนี้ห้องน้ำนะ
เหลือถ้ามันเหลือจะเอา
ห้องน้ำ
ตัวนี้ อันนี้ไว้ก่อนนะ
นี่เป็นแอดมิน เล็กๆ
ให้ระบายสีมันไปเอาไปทาไป
อ่า
อ่า ครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ยผู้โชคดี หนึ่งเพชรบูรณ์ เฮ้ย
แดง
โอ้
ดำ
เหลืองเหลืองสองใบไปแดงเลย
แดง
ทุกวันนี้สลัดนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้กูว่าเป็นมนุษย์ไอ้เหี้ยไม่จับได้แต่ตัวเองเนี่ย
โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เกินแม่นเกินดูดิ
เอามีเอาหนึ่งไม่หนาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ยอมให้ใครเลยใช่ไหม
นายแบงค์ไง
อะไรวะสองรอบ
ไม่ก็จับไว้ดิ
ต้องไหว้หายกันด้วยเปล่า
ผมว่าขาด
เอาเอาผู้ผู้คุมผู้คุมบล็อกหลังด้วยครับเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
อ่าเอาใหม่นะตรงวิทย์ไม่จับลงวิทย์
เออเออเดี๋ยวไหว้หายกัน
เฮ้ยต้องชื่อตรงนี้ทีนะ
เอาเอาเอาแดงแดงเขาเนี้ยเมียเมียมีผัวใหม่แน่ไปเป็นทหารแล้วเอา
ครับ
ดูดดูดขึ้นมือด้วยดิ พอแล้ว
ครับ รู้รู้ค่อยๆค่อยๆเด้สอน
อ้าว
โอ้โหเร็วไปอ่ะ
วิว วิวออกมา
รับมอบแล้วก็จับต่อ
โอ้ อ่าใช่ใช่
ให้เพื่อนถ่ายไว้ด้วย
หรือว่าจะได้ของลุงวิทย์อีก
อ่ามอบแล้วมอบ
มอบแล้วมอบหยิบของตัวเองแล้วมอบให้เพื่อน
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ๋อ
พี่บีพี่บีต้องเหยียบไปเพราะว่าเสาที่มันบังพี่บีไม่ใช่
ได้ ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ให้เพื่อนถ่ายของก็หน่อยครับ
ไม่รู้กล้องไหนแล้วเนี่ยเอา
มองทุกกล้องเลยมองตรงๆไหม
อันอันนี้วิดีโอ
อันนี้วิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วย
ปูเดปูเดปู
อ๋อโอเคโอเคอ่ะกล้องนู้นกล้องอ่ะอ่ะอ่ะ
วิดีโออยู่
โอ้โห มันมันใช่มันหลายช่องนะหลายช่องมันหลายช่อง
ทำให้ วิดีโอต่อนะ ดูอ่านด้วย
เอ้า
อ้าว
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไร
อ๋อนี่แลกกันใช่ไหม
แลกกันเลยอ๋อแลกกันแลกกันแลกกัน
เฮ้ยดวงไอ้นี่ดวงเลยเนี่ย ดวงอะไรเนี่ย อ้าวที่นี่ติดเฉยเลยผีหลอก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่ะ รู้เลย
รู้เสา
ไม่ไม่ใช่สาวครับ
เออเพราะว่าเสาอ่ะ
จานเอาจาน
จานนะคะ
อาจารย์ไป
เอ้ยอะไรอ่ะ แม่วางยาน้องแล้วน่ะ คอยดูนะเออคอยดูนะ
ต้องมี
มาอีกเพียบ
ของมันต้องมีด้วย
ไอ้นี่แน่เลย
อย่างนี้ต้องลุ้น
แบงค์จับของตัวเองไปแล้วไง
ลุงวิทย์
อะไรวะ
มันได้ลุงวินี่ขออายุหน่อย
หมา น้องหมา หมวย
หวยเปล่า
โอ้ย
ไม่มีคนเนี่ยไม่มีคนชื่อหมาเลยนี่
วอแหวน
หวย
หมวย
โอ้
ใครเขียนใครเขียนเนี่ย
ผมมอย
ใครเขียนลายมือของลุง
ผมมอยเขาเหรอแล้วใครมอยผมเลย
มามาต่อ
อ๋อเหรอ
จับให้ลุงวิทย์
อ่ะ
นะ
เอาได้ ครับ
กลางนี่ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวมันราคาสองร้อยเก้าสิบห้าอยู่ในนี้ห้าบาท
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสองร้อยสิบบาท
มีห้าบาทด้วย
เดี๋ยวลูกอีกที
ครบสามร้อยไม่โกง
สามสองหนึ่ง
เหมาะกับลุงวิทย์มากเลย
ของแท้เลย
ร้านนี้มีแต่ของดี
รีวิว
ขายแล้วเอาใหม่ก็ได้ขายแล้วกลับใหม่ก็ได้
พี่อั๋น
เอ้า
อ๋อที่ปิ้งปลา
เอาคุณอ่านเชิญ
ที่ปิ้ง
มาอ่านคุณอ่าน
อันนี้ก็ต้องเอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เอออ่ะ
เออบอกเออบอกให้เขาเลยบอกให้เขาเลยต้องใครวางออกทำไงวะ
เนี่ยเห็นไหมใช้ดีต้องได้ดี
เฮ้ย เออ
แหมพออยู่ใต้แสงไฟแม่งรู้สึกว่าเหมือนอยู่บนเวทีเหมือนบรรยากาศมันคุ้นเคยมากเลยไฟ
ล้างเองเลยไฟ follow อะไรลืมไปไฟ follow ไม่มี
คุณคุณจะไปร้านผู้หญิงเนี่ย
ก็จับสิคะ
เอาเอาอ่านอ่านไม่ได้
อ้าวเหรอ
ใช่
อันนี้เก้าอี้เก้าอี้นี่
มาเดี๋ยวหมวยถือกล้องให้
อันนี้ไม่จับเหรอ
เออไม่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  อันนี้เก้าอี้เอามาจับใช่ไหมเนี่ย
อะไร
จับอันนี้จับด้วยไหม
เหลือน้อยนะของขวัญของของของขวัญเหลือน้อยด้วยวันนี้ จับแล้ว
โอ้โหสูง
อ๋อ
สูงไปอะ
จับอย่างนี้ ไอเราก็คิดว่าจับมือ
อะไรอยู่เนี่ย ไหลห่า
ลุงวิทย์ พีพีบีนี่ใครวะ
พี่บี
พี่บีไม่มีมีแต่ มีแต่อะไรชื่อจริงอะ
สมชายสมชาย
สมชาย
ที่สมชาย
โอ้ยทำไมของเราไม่ออกสักทีอ่ะ ไม่ก็นั่นน่ะ มันมีเกินเกินสามร้อยแน่
เอาจริงเนี่ยอยากรู้เนี่ยคืออะไร เนี่ย
สมองผมว่าสมอง
พี่บีพี่นะ
สมองเหรอ
พี่บีพี่วันนึงก่อน
ไม่ก็มันจับจับแล้วมันห้อยลงมาเลยมันหนักอ่ะหนักน้ำหนักมันได้อ่ะ
ๆอยากได้อ่ะคืออะไรอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่สมอง
ว่ามันสั้นไปถ้าค้อนอ่ะ
สมอง
พี่ตัวใหญ่พี่อยากได้ที่เป็นตัวสีดำอ่ะหนู
เอาทีละกล้อง
ไม่ผมไม่ผมว่า
ควรจะได้
ไปทีละกล้องไปทีละกล้อง
สมอง
ทีละคน
อยากรู้อ่ะ อยากรู้อ่ะ
แสดงว่าของขวัญสองอันนั้นต้องมีเจ้าของอยู่หนึ่งคนใช่ไหมที่ยังไม่ได้จับ
อะไร
บ้านหนูเนี่ยยังไม่ได้จับ
แล้วของหนูก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
หนูไม่ต้องจับเพราะหนูต้องเอาของอีกคนนึง
อ่ะแล้วของใครอ่ะ
ไม่รู้เหลือใครอ่ะเนี่ยต้องแลกกันเพราะไม่งั้นตัวเองต้องแลกของตัวเองใช่ไปไปรับมอบ ต้องแลกกันใช่ค่ะ
เฮ้ยลองจับก่อน
ต้องจับ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ได้เพราะนั้นของเจ้าของไง
อันนี้ผมเนี่ย
เดี๋ยวให้เด็กจับ
ไม่ได้หรอก
จับ
เหรอ เหลือกี่ชิ้น
มันต้องมีสองบ้านที่ยังไม่ได้สิ
ก็เนี่ยน้องบีอ่ะน้องบีกับนี่อ่ะ
ยังมาสองคนไง
ใช่ก็ถูกแล้วก็ต้อง
ปล่อยยิงฉุบ
สลับมาได้
ปล่อยยิงฉุบกันปล่อยยิงฉุบกัน
จับเอา
เออร่วมสนุกถ้าได้
มันเหลือสองชิ้น
แล้วนั่นของ
ทรมานหลานเลยเนี่ย
ก็ถูกแล้วตัวเองต้องไม่ได้ของตัวเองอยู่แล้ว
อันนั้นของลุงวิทย์ของลุงวิทย์กับของ
ไม่ให้น้องจับ
ว่า
ใช่
หนักเลยเลยก็
อ๋อให้น้องจับ
ประมาณว่าบีบีเห็นสมอ ดี ไอ วาย และอาพับ
ใช่
ลุงวิ
อ่าโอเคอ่ะเราวินไป
ไหนใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ไง
ใครอ่ะ
นี่ไง
ให้หลานเนี่ยให้นาราเนี่ย
แม่นมากเลยไม่โดนของตัวเอง
ถ้าโดนของตัวเองก็สลับกัน
ใช่ถ้าโดนของตัวเองก็ต้องสลับ
ถ่ายรูปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
มองกล้องนี้ได้มองกล้องนี้ได้
โอเค
นะตามนี้นะ
แม่มองหาแม่หนู
ครับผม
แล้วพี่บีได้อะไรอะคะ
นี่น้องบีเนี่ย
อันนั้น
มาให้พี่หน่อยเอามาให้พี่บีให้ลุงบีอ่ะมาให้ลุงบี
ให้ลุงบีด้วย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายเขา
วางก่อนวางก่อนวางของเราก่อน
อ่ะเราเรามาของเราลงค่ะมาของเราลง
ของผมนี่เซอร์ไพรส์มากเลยไม่รู้อะไรอยากจะแกะดูเลย อะไรวะเนี่ยกล่องอย่างงี้ กล่องนี้น่าจะเป็นคอน
พอแล้วพี่บีอ่ะพอแล้ว
ครับ สวัสดีครับยามเช้า
สวัสดีครับช่องเฉลย
อ่าสองช่องเลย
สองกล้องเลย
กะเสลอเด็กดับเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เสลอกลางเต็นท์
อันนี้โฆษณาต้องเข้าเลยเนี่ย
ก็ กลับมาตอนเช้าเมื่อคืน ฝนไม่ตก บรรยากาศดีมากเย็น ก็นี่เลยมือชงกาแฟ แบงค์สแครต
ใครบอกไปเล่นก็ไม่รู้ ไอ้เกียวไม่เล่นอ่ะ
แก้วกาแฟ เอาแก้วผมมาแก้วผมมานั่นแหละ สองเค อันนี้ สี่เค
น้ำผึ้งหวานมาก
เออนั่นแหละ
ยืนหกยืนหก อันนี้น้ำผึ้งแท้เนี่ย
ดูว่ามันติดอะไร
อันนี้น้ำผึ้งแท้เนี่ย กินจะรู้ เออ
เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บ
อันเนี้ยของแท้
เดี๋ยวดูว่าเช้านี้จะลงเล่นน้ำไหมรู้สึกว่า
เพราะกินแล้วจะติดหูมาก คือถ้าถ้าเขาผสมเครื่องหรืออะไรนะไม่ได้อะไรนะ
หนาวมาก
คือกินแล้วมันจะหายไปเลย
อากาศเย็นครับอากาศเย็น
อันนี้ พอทานแล้วปุ๊บมันจะติดหูไปตลอดตลอด
อืม
เนี่ย
อุ้ยสาว
อันนี้มากับ
อันนี้คือสภาพ
สาย
สภาพผมที่ยังไม่ได้สระเลยนะ
สายบาป
กะว่าจะลงไปสระริมน้ำ แต่ เรามาที่แบบเนี้ย เราไม่ควรทำนะว่าจะ เอาสบู่หรือยาสระผมไปอาบใน
อ้าวมึงว่าลุงทำไมอ่ะ
ลำคลอง
มึงว่าลุงทำไมไม่จะพูดครับ
ไม่เป็นไร อายุอายุเยอะแล้วเราไม่ถือ
โดนไม่ขาดลุงนั้น
ซันนี่ อันนี้
นี่
อันนี้
ไหนไหน
ยากระติกแล้ว
อ๋อคิดว่ายาสระผมไปสระ
ซันนี่ซันนี่ปีโป้ ไม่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 
นะ ที่นี่ให้เอาน้องหมามาเข้าได้
เวลาไว้เราไปเอา
ซันนี่กับปีโป้ ซันนี่กับปีโป้
อ๋อสองตัวนั้นชื่อจะไอ้ซันนี่กับปีโป้ แล้วหนูอ่ะ
นา
นาลาลาใช่ป่ะ
ไม่ใช่ นารา
นาลาโอ้ อ่ะ เดี๋ยว
มันไม่มันเป็นแบบว่าเหมือนเราเราเป็น ใจเพื่อน
จะ
โอกาสหน้า
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปเที่ยวไหนกินเพื่อจะไปทำบุญแถวแถวนี้เนาะ
ก็ไปเจอกันใหม่ เพราะสุดท้ายแล้ว มึงนั่งโต๊ะใครก็ได้
เดี๋ยวติดตามชม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ
ไปเลือกโต๊ะทานมึงนั่งโต๊ะใครก็ได้มึงก็ไม่ได้ซีเรียส
ข้างล่างนี้เลย